สวัสดีครับผมช่องพ่อหลอดลำเพลิน Official ครับ เบิ่งบรรยากาศครับทีมงาน
โอ้โห
ช่างไฟ
เอาอีกแล้วโกเก้า
อันนี้เป็นทีมช่างไฟครับ
โกเก้าเสียงเพชรเอาอีกแล้ว แต่นางเต้นนางรำก็ยังไม่พร้อมนะให้นางรำพักแขกก่อน มือกลองนี่ขยันตีจังเลย
ทีมงานช่างไฟครับ
พักบ้างก็ได้นะคุณโยม
ระบบการทำงาน สุดยอด
แล้วพักแขก มาเลยนะคุณโยม ติด100 บาทฉันให้หลวงพ่อศิลาคุณโยมหนึ่งองค์โยม ทำไมมาที่เจอยกให้องค์ขาดเลยนะ หมดแล้วหมดเลยเจ้าทุก สาธุให้องค์การคุณโยมขึ้นสายเองลูก จะได้องค์การนี้ 100 บาทฉันให้ หนึ่งเส้น สาธุนะโมพุทธายะพุทธคุณพุทธายะ
LED เสร็จเรียบร้อยครับตอนนี้เหลือ เฉพาะไฟครับ ดูการร่วมด้วยช่วยกันครับ หน้าที่ของช่างไฟตอนนี้เวทีไปแล้ว ทีมเวที ลงเขื่อนไปแล้วครับ ได้แห่ได้มองลงเขื่อนไปแล้วทีมเวที หาอยู่หากินแล้ว
100 บาทเป็นที่นอนที่ จะลองจากข้า สาธุธนานุโคเงินโคทองสิ่งโคคำขอให้เอาไว้ก็เอามาหมดนะ เขาบอกว่าทำบุญหลายทีไม่ดีหลายหนนะ ทำบุญหลายหนก็ได้กุศลหลายต่อ ตอนนี้เหลืออีก6 องค์คุณยอม องค์หลวงพ่อศิลา
ทีมมอนิเตอร์
หลวงพ่อศิลา
ทีมไฟ
ไม่ต้องห่วงนะคุณโยมเดี๋ยวฉันจะเลือกกันพิเศษให้ สีเขียวคุณโยมรับไปเลยโยม สีเขียวคุณโยมรับ แต่ลืมไปคุณโยมสายบุญตัวจริงคุณโยม ใส่เสื้อสายบุญมาเลย ไปรำได้นะคุณโยมไปรำได้นะ ตอนนี้นางรำหลวงพ่ออิสระออกนะ ส่วนคุณโยมที่ไปรำที่เลย ไปรำพุ่งมือกองก็ได้คุณโยม มือกองฉันไม่ต้องห่วงนะทีมกองทีมเรา อีกมือหนึ่งนี่สากนะ สาธุ อันนี้โยมเนี่ยไม่ได้ว่าอะไรไม่รู้คุณโยม
<laughs>
100 บาทสาธุนี่100 บาท แต่มือมาคุณโยม เป็นคณะกรรมการที่แข่งรางวัลเครื่อง20 ล้าน 12 ล้าน 30 ล้านนะสาธุนะโยมที่ทำแล้วที่จะร่วมลงทุนครับเครื่อง สาธุนะ กรรมการที่เสียค่านะคุณโยมนะ ลืมแล้วสิคุณโยม จะเล่นทั้งห้องใหญ่ใส่ใหญ่แล้วคุณโยมนะ ลองทำดูมีสะโพกกลางโพกใส่ทั้งห้องใหญ่ ไปที่ถามใส่ทั้งห้อง
บรรยากาศครับ
ไม่ตามข้องนะคุณโยม ผมเลยพูดทองปากปากเสียงเสียงจะได้ไม่เสียเปรียบคนอื่นนะ
ไปเรียบร้อย
สาธุนะคุณโยม
ลงเรียบร้อยแล้วครับ
ใกล้แล้วคุณโยมนะเดี๋ยวอีกวันเดียวโยม มาช่วยกันต่อมาช่วยกันเก็บเลยจ้า สาขาสายบุญข้างล่างนี้นะ
ตลาด ไม่ขั้วตลาด
คนรู้แต่ละคนอาจจะพอโลกจะได้หรือเปล่าโยมก็ไม่เก็ตนะแผ่ด้านล่างดีกว่าแผ่นี้เยอะดี คุณก้าวมีพิณเหลือตัวไหมคุณโยมคณะกรรมการสงสัยอยากมีพิณ แต่จะเป็นเพลงหรือเปล่าไม่รู้ โยมเล่นได้สองอย่างเลยทั้งคีย์บอร์ดทั้งเล่นพิณนะ ไม่ธรรมดา สาธุคณะกรรมการคนขยันนะ ก็ดีอย่างหนึ่งเนาะคุณโยมเนาะไม่ต้องจุดธูปจุดเทียนนะ ถ้าจุดธูปจุดเทียนนี่จะเลอะกว่านี้เยอะเลยคุณโยมแล้วก็จะเหนื่อยกว่านี้อีกมาก ถ้าพระกลางนี่ก็จุดธูปจุดเทียนโอ้ยหลักวันกระบอกโจงเฉงแล้วนะ อันนี้ลูกศิษย์หลวงพ่อ
ดนตรีพื้นบ้าน
นะ หลวงพ่อวัด
ครับ
มาจากพิจิตรหรือเปล่าหลวงพ่อนะ ถ้าลูกศิษย์หลวงพ่อดีจัดจะมอบให้เป็นกรณีพิเศษเลยนะ นำผ้าป่ามาใช่ไหม ติด20 บาทฉันก็ให้แล้วโยมอันนี้นะเป็นกรณีพิเศษนะ อยากได้อันไหนโยมพ่อ เนี่ย100จนช่วงนี้ช่วงโปรโมชั่นโยมนะ จะติด100ก็ได้นะ20 บาทฉันก็แจกแล้วช่วงนี้นะ ช่วงโปรโมชั่น นะ โยมพ่ออยากได้เนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อโอ้โหเอาแบงค์ร้อยมาติดไว้ในนี้นะ เอาหยิบมาเลยจ้ะไหนอันนี้ใช่ไหม เอาอันไหน หลวงพ่อโต สาธุเพียง ให้โชคดีโยมพ่อ ให้อายุวัฒโนสุขังพลังจาร อายุวันโนสุขังพลังนะ สาธุ นะ ก็ขอให้โยมพ่อมีอายุจำเริญเกินกว่า100นะโยมพ่อนะ เจริญทรัพย์ใช้สอยมหาศาล เจริญเกียรติชื่อเสียงเลื่องลือนามเจริญยศอัตฐานมีบ้านใหญ่โต
เอา
เจริญสุขทุกข์จะได้มาถลับนะคุณโยมนะ เจริญชัยภัยดีอย่ามีตามเจ้าก็ขอให้คุณบรรดาอิทธิพล ตลอดปีนะ โอ้โหตอนนี้เสียงเป็นหน้าลานดนตรีแล้วคุณโยม
เอา นั่งยังไงบัดนี้นั่งเลี้ยงแถวกันเอาบ่บัดนี้ <laughs> ทำสินั่งเลี้ยงแถวกันเอานี่
โอ้ช่วงนี้นะทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังประกอบไฟนะ อันอื่นเสร็จหมดแล้วเหลือแต่ไฟ
บรรยากาศหน้าเวทีครับ
นะเดี๋ยวเครื่องดนตรีเขาก็จะขึ้นแล้วนะจ๊ะนะ ขึ้นเครื่องดนตรีเสร็จเย็นๆนักดนตรีมาเขาก็จะรองเสียง เอาแล้วทีนี้นะ สงสัยหลวงพ่อไปก งานรำหรือเปล่าคุณโยม โอ้สงสัยจะถ่ายลงยูทูบนะคุณโยม
อ่ะ ครับ คลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผม
เดี๋ยวจะตามไปดูนะ ออกช่อง YouTube ดังไปทั่วโลกเลยคุณโยมนะภูเก้าเสียงพิณ ฉันก็แอบถ่ายลงเหมือนกันนะขออนุญาตนะโยม ไปเห็นรูปตัวเองอย่าไปตกใจนะ
ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนครับผมฝากติดตามช่องพ่อหลอดด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ